ใครที่ใช้วงเงินผ่อนสินค้า ช้อปปี้ SPayLater ไปแล้ว พอถึงงวดที่จะต้องผ่อนคืนนะคะ ไม่รู้ว่าจะคืนยังไง เดี๋ยวในคลิปนี้จะบอกวิธีการผ่อนคืนวงเงินสินเชื่อ spaylater ค่ะ วิธีการก็ให้กดเปิดเข้าไปที่แอป ช้อปปี้ เลยนะคะ พอเข้ามาแล้วที่มุมขวามือด้านล่างสุดจะมีรูปคนที่เขียนว่าฉัน กดตรงนั้นเลยค่ะ เสร็จปุ๊บก็จะเข้ามาอยู่ที่หน้านี้นะคะ เดี๋ยวจะขยายดูนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ตรงคำว่า myspaylater ของเรา มีคำว่าจ่ายเลยขึ้นมาโชว์แบบในคลิปแบบนี้นะคะ แสดงว่าบัญชี myspaylater ของเราถึงดิวที่จะต้องจ่ายชำระค่างวดแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆกดตรงคำว่าจ่ายเลยตรงนี้ค่ะ พอเข้ามาแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้นะคะ เขาจะบอกเลยว่าจำนวนทั้งหมดที่เราจะต้องชำระในเดือนนี้จะเป็นยอดเงินยอดนี้ แล้วก็วันครบกำหนดชำระนะคะ จะเป็นวันที่ 10 กุมภาทีนี้วันครบกำหนดของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆเห็นในการแจ้งเตือนแจ้งเข้ามาแล้วว่าเรามีรอบบิลที่เราจะต้องจ่ายเงินนะคะ เราก็กดเข้ามาดูว่าของเราเป็นรอบการจ่ายเงินของวันที่เท่าไหร่นะคะ เรามาดูตรงนี้ได้เลย ตรงนี้เขาจะมีแจ้งนะคะว่าครบกำหนดในอีกกี่วันข้างหน้า ของในคลิปนะคะ เขาจะแจ้งว่าครบกำหนดในอีก 9 วันระบบเขาจะแจ้งเลยนะคะว่ากรุณาชำระบิลตามวันที่กำหนดเพื่อหลีกเลี่ยงค่าติดตามทวงถามและการระงับบัญชี พอเพื่อนๆเห็นการแจ้งเตือนแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ เราสามารถกดตรงคำว่าชำระเงินตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการชำระเงินนะคะ กดตรงคำว่าชำระเงินตรงนี้ค่ะ จากนั้นจะเข้ามาอยู่ที่หน้านี้นะคะ เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะคะ ที่ตรงหน้านี้จะมีคำว่ารอบบิลปัจจุบันและรอบบิลถัดไป ให้เพื่อนๆกดอยู่ที่ตรงหน้าของรอบบิลปัจจุบันนะคะ ที่ตรงด้านล่างเขาจะแจ้งเลยนะคะว่ารายละเอียดการผ่อนชำระที่เรียกเก็บในรอบบิลนี้ มีรายการสินค้าตัวไหนบ้าง ทีนี้พอเราดูรายละเอียดการเรียกเก็บเงินทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วเราต้องการจะชำระเงิน ให้เรากดลงไปตรงคำว่าชำระเงินตรงนี้ค่ะ ระบบเขาจะแจ้งยอดรวมที่เราต้องชำระในรอบบิลนี้นะคะ เป็นจำนวนเงิน 2,000 กว่าบาทอันนี้ ที่ตรงด้านล่างนะคะ เรามาเลือกช่องทางการชำระเงินได้ ว่าเราจะจ่ายเงินผ่านทางไหนนะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้นะคะ ช่องทางการชำระเงินขึ้นมาว่า Shopee Pay ถ้าเรากดคำว่าชำระเงินตรงนี้ ระบบเขาจะไปตัดเงินใน Shopee Pay ของเรา ทีนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้เติมเงินใน Shopee Pay นะคะ เราก็เข้าไปเติมเงินให้เพียงพอที่ระบบเขาจะสามารถตัดเงินได้ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ไม่สะดวกที่จะจ่ายเงินด้วย Shopee Pay เดี๋ยวให้เรากดลงไปตรงคำว่าช่องทางการชำระเงินตรงนี้ค่ะ พอเข้ามาแล้วจะมีช่องทางการชำระเงินต่างๆขึ้นมาให้เลือกนะคะ ใครที่ต้องการชำระด้วย Shopee Pay นะคะ เราสามารถดูตรงนี้ก็ได้ว่ายอดเงินใน Shopee Pay ของเราเหลืออยู่เท่าไหร่ ของในคลิปนะคะ มีเงินอยู่ใน Shopee Pay เหลืออยู่แค่ 400 กว่านะคะ แต่ยอดที่เราต้องชำระมัน 2,000 กว่าบาท ถ้าเราจะจ่ายด้วย Shopee Pay นะคะ เราสามารถกดตรงคำว่าเติมเงินตรงนี้ แล้วก็เข้าไปเติมเงินใน Shopee Pay เพื่อที่จะสามารถให้ระบบเขาตัดเงินจากใน Shopee Pay เป็นการจ่ายค่างวดของ SPayLater นะคะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่สะดวกที่จะจ่ายเงินด้วย Shopee Pay นะคะ เราสามารถกดเลือกได้ ถ้าเรามีการผูกบัญชีธนาคารกับ Shopee Pay ไว้แล้วนะคะ ของในคลิปมีการผูกธนาคารกสิกรไว้แล้ว เราสามารถมาเลือกให้ระบบเขาตัดเงินที่บัญชีธนาคารกสิกรอันนี้ก็ได้ ถ้าเพื่อนๆมีผูกบัญชีอะไรเอาไว้นะคะ สามารถมากดเลือกให้ระบบเขาตัดเงินจากบัญชีที่เราผูกเอาไว้ก็ได้ค่ะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ผูกบัญชีเอาไว้นะคะ เราสามารถมากดจ่ายชำระเงินผ่านทาง iBanking ก็ได้ เรามาเลือกนะคะ เรามี iBanking ของธนาคารอะไรนะคะ ก็มาติ๊กตรงนั้น กรณีที่เราไม่มี iBanking นะคะ สามารถจ่ายชำระด้วย Mobile Banking ได้ ให้กดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเลือกธนาคารที่เรามี Mobile Banking ได้เลยที่ขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะจ่ายเงินด้วยช่องทางไหน ก็กดเลือกได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายด้วยบัญชีธนาคารที่ผูกเอาไว้ หรือว่าจะจ่ายด้วยอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งนะคะ หรือที่เราเรียกว่า iBanking ใครที่มีแอปธนาคารบนมือถือ ก็ให้กดเลือกตรงการจ่ายชำระเงินผ่านทาง Mobile Banking ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวในคลิปจะจ่ายชำระด้วยบัญชีธนาคารที่ผูกเอาไว้นะคะ จะกดตรงนี้ เพื่อนๆกดเลือกได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็กดตรงคำว่ายืนยันค่ะ เมื่อกี้นี้ในคลิปกดเลือกช่องทางการชำระเงินผ่านทางบัญชีธนาคารที่มีการผูกเอาไว้ เพื่อนๆจะเห็นว่าพอเรากดเสร็จนะคะ บัญชีที่เราผูกเอาไว้จะมาโชว์อยู่ตรงนี้เลย ทีนี้เพื่อนๆเลือกช่องทางการชำระเงินเป็นช่องทางไหนนะคะ ช่องทางที่เราเลือกก็จะมาโชว์อยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็กดตรงคำว่าชำระค่ะ พอกดเสร็จระบบจะให้เราใส่รหัสผ่าน ที่ขั้นตอนนี้ให้เรากดรหัสผ่าน Shopee Pay ของเราลงไปเลย เพื่อเป็นการยืนยันการชำระเงินค่ะ จากนั้นระบบจะแจ้งว่ากำลังดำเนินการชำระเงิน ให้เรารอสักครู่หนึ่งนะคะ พอระบบประมวลผลเสร็จ ธนาคารกสิกรแจ้งมาแล้วนะคะว่าบัญชีที่เราผูกเอาไว้ถูกตัดยอดเงินไปแล้วนะคะ 2,000 กว่าบาท รายละเอียดผลการชำระเงินแจ้งมาแล้วนะคะ ที่หน้านี้ว่าชำระเงินคืนสำเร็จ ตรงด้านล่างจะมีคำว่าดูข้อมูล SPayLater ของฉัน กดตรงนี้เลยค่ะ พอเราชำระเงินเสร็จเพื่อนๆจะเห็นว่ายอดเงิน 2,000 กว่าบาท ถูกเพิ่มเข้าไปในวงเงิน SPayLater เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนแรกนะคะในคลิปมีวงเงินที่ใช้ได้อยู่ 6,500 กว่าบาทอันนี้นะคะ พอเราจ่ายชำระยอดเงิน 2,000 กว่าบาทอันนี้เข้าไป เพื่อนๆจะเห็นว่าวงเงินจากเดิมที่เหลืออยู่ 6,500 นะคะ กลายเป็น 8,500 กว่าบาทเรียบร้อยแล้ว แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการจ่ายชำระค่างวดผ่อนสินค้า SPaylater วงเงินที่คงเหลือตรงนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มีวงเงินคงเหลือ สามารถใช้วงเงินไปผ่อนสินค้าต่อได้เลย เมื่อเราใช้วงเงินใน SPayLater ไปแล้วนะคะ พอถึงรอบบิลหน้า ระบบมีคำว่าจ่ายเงินขึ้นมาเมื่อไหร่ เราก็สามารถกดเข้าไปจ่ายเหมือนเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ แล้วก็เลือกช่องทางการชำระเงิน ว่าเราจะจ่ายผ่านทางไหน แค่นี้นะคะ เงินก็จะถูกจ่ายเข้าไปในวงเงิน SPayLater แล้วค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ